เราอยู่ที่เขาตะเกียบ แล้วก็อุ๊ย เยโด น่ารักครับ หลายคน อกหักโดนเขาทิ้ง หรือทิ้งเขาบ้าง แต่มีหลายคนบอกฮะว่าลองเดินทางดูหาประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อจะรักษาแผลใจได้บ้าง อ่ะ ผมจะลองเป็นตัวแทนดูฮะ ว่ามันจะ ช่วยได้หรือเปล่ากับอาการอกหัก เพราะอะไร ผมก็อกหักฮะ จะลองดูฮะ กับทริปล้างใจครับผม คนเราครับผมมักจะเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยหลายๆครั้งที่เราจะเศร้าโศกเสียใจ เพราะผิดหวังในเรื่องของความรัก หรือเรียกง่ายอกหักเนาะรักคุดอะไรประมาณนี้ แต่ก็มีหลายคนฮะก็ให้คำแนะนำบอกว่าอย่าไปเศร้าเลยไป ออกเดินทางท่องเที่ยว เที่ยวให้ลืม ผ่อนคลายอะไรประมาณนี้หรือประมาณว่าไปทริปล้างใจไปเลย โอ้โห ซึ่งผมมองว่าการท่องเที่ยวเนี่ย มันช่วยได้เหรอ มันช่วยให้ เรารู้สึกดีขึ้นได้เหรอ อ่ะแต่สุดท้ายผมก็เลือกฮะที่จะ ท่องเที่ยวเพื่อลืมเธอ ผมเลยตัดสินใจไปที่ประจวบคีรีขันธ์นะ เพราะว่าเพื่อนผม อยู่ที่นั่นพอดี นั่นก็คือพี่ต้นนั่นเองนะครับ ในตอนนี้ท่าน GPS นะฮะ ได้แจ้งเตือนเราไว้ว่าเหลือระยะทางฮะ range ประมาณ 4 กิโล นะครับ ที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่เรานัดกับ คุณต้นไว้นะครับ ซึ่ง ก็คือโรงเรียน บ้านยางชุมนั่นเองนะ เป็นโรงเรียนประถม นะฮะ เราก็ต้องมาดูว่า เป็นอย่างไร คือบางอย่างบางการท่องเที่ยวเนี่ยผมมัน ไม่รู้นะผมชอบเที่ยวแบบไปดูประวัติ ไม่ต้องไปรู้หรือชอบไปเที่ยวแบบไปคลุกคลีกับชาวบ้าน ตีมงคุกวงในเลยประมาณนี้นะแต่ไม่ใช่ไป ไปก็ลอกกระจีจีบลูกสาวเขาเอาคนบ้านเขามาเป็นลูกเป็นเมียไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่เขาเรียกว่าเราทำความรู้จักกัน ให้มากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวรอสักครู่ ผมเสียเวลามากผมบอกเบื้องต้นว่าผมจะมาถึงตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆแต่ผม late แล้วผม late ตอนนี้มา 5:12 แล้ว มันจะ late กลายเป็น 5:30 นะครับเพราะว่าผมเลยยูเทิร์น ที่จะมาตรงเนี้ย2ยูเทิร์นนะครับ มันแก้ไม่หายครับกับการขับรถชอบเลยเนี่ยฮะ เดี๋ยว เรามาดูต่อนะฮะ เพราะตอนนี้เราขับรถนะฮะมันไม่ควรที่จะถ่ายอะไรไปแต่ว่าเราคาดเข็มขัดคาด belt กล้องก็จับไว้ฮะเราไม่ได้สนใจอ้าวโรงเรียนบ้านยางชุมอ้าวใช่เปล่าเดี๋ยวเราดูอีกทีฮะเลยเปล่าวะ มีป้ายมุงมิงด้วย <laughs> เอ้ยป้ายมุงมิงด้วยขับตรงไปคุณต้นบอกขับตรงไป นี่ผมมองว่าเป็นโรงเรียนที่ มีความ ธรรมชาตินะ ผมว่าชอบนะ หลังจากที่เราได้ ไปพบปะกับพี่ต้นนะฮะแล้วก็พี่ต้นก็พาไปหาอะไรกินเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกลืมเรื่องราวเลวร้าย ไปได้ช่วงเวลาหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากนะครับแหมพาไปเลี้ยงด้วย แล้วผมก็ตัดสินใจฮะเพราะเกรงใจก็เลยเดินทางกลับไปที่หัวหินฮะ ในขณะที่ผมนั้นกำลังขับรถ ตรงไปที่หัวหินนะฮะแล้วก็ฟังเรื่องผีฮะจาก YouTube นั่นเองเนาะนั่นก็คือรายการ The Ghost Radio นะครับผม และเราได้ข้อคิดดีๆฮะจากพี่แจ็ควัชรพลฝึกใจดีนะครับได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ในระหว่างที่เราขับรถไปเราลองไปฟังนะฮะข้อคิดดีๆจากพี่แจ็คครับผม
เชื่อผม มันมีทางออก รู้จักผมดี ผมเคยผ่านเรื่องแย่ๆในชีวิตมาเยอะแยะมากมายนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาทำ The Ghost Radio ก่อนที่หลังจากที่ผมออกมาจาก The Shock ชีวิตผมแย่มากนะ ผมนะชีวิตผมแย่มาก แล้วผมก็ผ่านมันมาได้ฮะด้วยความที่ผมไม่เคยท้อผมสู้เพราะว่าผมยังมีคุณแม่ที่อยู่ข้างหลัง ผมยังมีคนที่อยู่รอบๆตัวผมที่เขาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องยังรักผมอยู่ยังคิดว่าเฮ้ยเรายังมีความสำคัญอยู่กับ ตัวเขานะครับ
หลังจากที่เราได้ กลับมาจองโรงแรมแล้วก็พักที่หัวหินนะครับ แน่นอนเราก็ต้องไปทะเล ซึ่งหลายคนบอกแล้วว่าการไปทะเลนั้นคือการ refresh ตัวเอง เพราะว่าหลังจากตอนกลางคืนบางคนเสียใจอยู่นั่งร้องไห้นั่งหลอนนอนไม่หลับหรือเมาค้างจนมึนหัว การไปทะเล มันช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะทะเลนั้น มีอากาศบริสุทธิ์ ไม่ใช่โอโซนบริสุทธิ์นะฮะเพราะโอโซนนั้นก็เหมือนลมของโลกนะฮะที่กรอง UV จากพระอาทิตย์สู่พื้นโลกดังนั้น เราไม่ใช่คำว่าไปสูดโอโซนนะฮะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ ยิ่งไปสูดอากาศบริสุทธิ์มันทำให้สมองเราดี สดชื่นขึ้นและก็การเดินถอดรองเท้าย่ำไปในพื้นทรายและโดนน้ำทะเล แน่นอนครับ มันทำให้เรารู้สึก ผ่อนคลายนั่นเอง นั่นแหละฮะคือทริปล้างใจที่เรา ควรไปกัน นะครับเราลองหาครับทริปล้างใจของเราเป็นอย่างไร นี่เราอยู่ที่เขาตะเกียบ แล้วก็อุ๊ย เยโด น่ารักอะ <laughs> ทริปล้างใจ ต้องหัวหิน เหตุผลทำไมต้องหัวหินหรือทะเล คือเหตุผลของการมาคนเราเวลาอกหักหรืออะไร ภูเขา อันตรายฮะ คนก็ไม่ค่อยมา หมาก็ไม่เดิน หมาไม่ค่อยเดินฮะ แต่มันเป็นเขาเรียกว่าความท้าทาย อันนั้นเหมาะกับคนที่ เข้มแข็งละ คนแบบล้า ทะเลเนี่ยล้างจิตใจได้ดีฮะ ดีอย่างไร เมื่อกี้ดี